สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาตรวจกับรายการ RunBoys นะ ช่วงรีวิว part ที่2กันนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้คุณจรได้มอบหมายผมมารีวิวนะครับส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้จะเป็น พิธีกรสักเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยอยากเป็นตากล้องมากกว่านะวันนี้เรามารีวิวแผ่นเกมนะทำมาที่แผ่นเกม นี่ครับมีเกมเต็มเลยนะไอเกมของคุณจรนะครับเราเอามากลางกันดีกว่า ซึ่งผม เห็นไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ถ่ายที่อันนี้เนี่ยครับ ฮะ โหนี่ครับนี่จะเป็น NBA นี่จะเป็นเกี่ยวกับบาสนะฮะนี่ครับจอยนี่ไว้สำหรับเล่นเกมเลยนะฮะ โอเคครับ นี่ถ่ายเรียงมาเลยครับไอ้มาครับนะฮะ โอเคนี่ GTA นี่เกมที่ทุกคนรอคอยครับแต่ว่าคุณจอนบอกว่ามันเล่นไม่ได้ใช่ไหม คุณจอนพูดหน่อยก็ได้ครับ อธิบายเพราะว่าอันนี้แผ่นของคุณจอน นี่ผมต้องเอามาจัดเลยนะถ่ายมุมสูงก็ได้ถ่ายมุมสูงขึ้นมา นี่ผมต้องเรียงเลยเนี่ย เล่นได้กี่อันนะ ซื้อมาตั้งหลายแผ่นได้แค่กี่อัน
อันนี้คือทั้งหมดที่เล่นได้ฮะ
เอานี่เล่นได้นี่อันนี้ผมก็เล่น
ลองดูก็ได้ฮะ เดี๋ยวลองเปิดใหม่ดูแผ่นเกมนี้นะฮะ GTA นะฮะ
เล่นได้ก็อาจจะถ่าย
ใช่ครับ รีวิวจอยหน่อยดิครับรีวิวจอย
เดี๋ยวไปดูจอยกันดีกว่า ว่าคุณจอยต้องให้คุณจอนพูดนะครับ ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่
โอเคครับเดี๋ยวเรื่องจอยผมรีวิวเองฮะ
เดี๋ยวหันไปที่คุณจอนครับเอาหนึ่งก่อนครับต้องถึงตาคุณจอยในการรีวิวแล้วนะฮะก็ จะมารีวิวจอยนะคุณจอนนี่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับจอยซะหน่อยนะเพราะของคุณจอนนี่เขาสนจอยหมดเลย นะครับ มานั่งครับ
ได้ฮะ
นั่งเปิดวง
<coughs> นี่ฮะ นี่คือตำแหน่งสำคัญฮะ ตรงนี้ครับ คืออนาล็อกที่ส่วนใหญ่ที่เขาใช้ไว้ใช้เดินกันนะฮะ ใช้เอาไว้เดินกัน
ครับ
นี่ฮะ เสียงเป็นนี้ฮะ
อันอื่นบ้างก็ได้ครับ
อันนี้ไว้เลื่อนนู่นเลื่อนนี่ฮะ ไว้ขยับได้เหมือนกันนะ แต่ว่าใช้บางอย่างเช่นฟีฟ่า15อย่างเงี้ยฮะ คือใช้ปุ่มนี้เดินเท่านั้นนะฮะ อันนี้คือปุ่มไว้เปิดสตาร์ทนี้ไว้ pause back ไม่รู้ไว้ทำเป็ดอะไรเหมือนกันนะ อันนี้ก็เหมือนอนาล็อกที่2ฮะ คือ RS ครับ มาถ่ายเลยผมเนี่ยไปถ่ายรูปสิโอ้
นี่ผมถ่ายนี่อยู่นี่
อ๋อ ว่าพิงเลยผมเนี่ย นี่ฮะ RS เป็นปุ่มหนึ่งที่ใช้งานได้ดีฮะ
ได้ใกล้ขึ้นเนี่ย
เป็นปุ่มแบบ นะฮะปุ่มเป็นปุ่มที่ใช้ช่วยเหลือ ส่วน LB กับ LT นะฮะ เป็นปุ่มนู่นนี่นั่นนะมีประโยชน์หลายแบบนะฮะ ไว้ยิงชิปได้ค่ะในเกมฟีฟ่านะฮะ ส่วน LT นะฮะ ไว้สำหรับฟีฟ่า12ค่ะ ไว้เป็นเกมที่ LT นะฮะสำหรับเกมฟีฟ่า12 ครับ ฟีฟ่า15 ใช้ปุ่มนี้โชว์ได้เลยครับ
อธิบายไปก็ได้ครับ
นี่ฮะ
ผมถ่ายรูปลง
ส่วน AX AX Y B นะฮะ เป็นปุ่มที่ไว้เลือกนู่นเลือกนี่ครับ B นี่คือ back นะฮะ A คือ select นะฮะ Y คือ randomize นะฮะ
ซีเล็กที่เป็นทูน่าเอาไว้กับกินใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ปุ่มนี้ไว้เปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ดูฮะ
เอาไม่ใช่ครับ
นี่ฮะ เปิดได้ครับ นะฮะ นี่ฮะ RB ครับ อันนี้คือไว้เจอต่อสายฮะ แต่ว่าผมเล่นแบบไร้สายฮะ ก็แค่นี้แหละฮะ ผมมีอยู่สี่ทั้งหมด
ก็ถ้าไร้สายก็ต้องใส่ถ่านใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ฮะ
ใส่ถ่านเปล่าครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใส่ถ่านใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ก็ใส่ถ่านเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
แต่ไม่ใส่ถ่านอะไรล่ะ เออ
ใส่ถ่านเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะใส่ถ่านทั้งสองอย่างนะฮะ แต่ว่าผมเลือกเล่นแบบไร้สายเพราะมันจะใช้เดินได้ขนาดไปหน้าปากซอยอะฮะ ยังใช้เล่นได้อยู่เลยนะ ผมเคยทดสอบนะฮะ
ตอน
มาแล้ว
แล้วเรายินดีเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะวันนี้เราก็ต้องขอจากลาท่านผู้ชมทุกท่านโอ้หน้ากากมันอยู่ ต้องขอจากลาท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับต้องกดนะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบก็กด dislike และฝากความติชมเพื่อเรานำไปปรับปรุงด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ บาย